ดีเจเพชรจ้าเจอแม่ค้าราเมงหน้าเหมือนคุณแม่ที่จากไปนิวเคลียร์เห็นแล้วจะร้องไห้ ทำเอาพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีดีเจเพชรจ้าเก็บอาการคิดถึงเอาไว้ไม่อยู่ต้องเขียนโพสต์ขอยืมกำลังจากแฟนคลับบนอินสตาแกรมให้ช่วยตามหาพิกัดกันเลยทีเดียวหลังเจ้าตัวได้มีโอกาสชมคลิปวิดีโอรีวิวร้านราเมงแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นแล้วเกิดสะดุดตากับใบหน้าคุณแม่เจ้าของร้านที่ดูละม้ายคล้ายกับอาม่าคุณแม่ของตัวเองที่เพิ่งจะจากไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี 2566 ที่ผ่านมาเพราะไม่ว่าจะรอยยิ้มแววตาหรือแม้กระทั่งสไตล์การแต่งหน้าทำผมทั้งสองคนก็ดูเหมือนกันเป๊ะแทบจะทุกกระเบียดนิ้วอีกทั้งดีเจเพชรจ้ายังได้บอกเล่าความรู้สึกเพิ่มเติมแนบมากับโพสต์ดังกล่าวเขาคนนี้เหมือนอาม่าแม่เฮียมากอยากไปอุดหนุนที่ญี่ปุ่นอยากไปกอดสักทีใครรู้ว่าอาม่าคนนี้อยู่เมืองไหนร้านอะไรขอพิกัดอุดหนุนหน่อยนะแม่ฉันในมัลติเวสขณะที่ทางด้านนิวเคลียร์หรรษาอดีตภรรยาซึ่งเป็นอีกคนที่มีความผูกพันกับอาม่าหรือคุณแม่ของดีเจเพชรจ้ามาอย่างยาวนานเปรียบเสมือนลูกสาวอีกคนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังชมคลิปดังกล่าวด้วยความรู้สึกสุดคิดถึงว่าจะร้องไห้อ่ะโดยก็มีแฟนๆค่ะร่วมแสดงความคิดเห็นและแชร์ location ร้านราเมงดังกล่าวส่งให้กับดีเจหนุ่มอย่างล้นหลามเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ